Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Marvel Rivals บนเว็บไซต์รับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง เติมได้ทางเว็บไซต์และ ไลน์ แอดเติมเกมถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
เอาละค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับช่องของ warkyrie อีกแล้ว วันนี้นะคะ warkyrie จะมา preview ตัวละครใหม่ในเกม Marvel Rivals นั่นเองนะคะ มีชื่อว่า Ultron นั่นเอง ตำแหน่ง Strategist หรือว่า Support นั่นเองนะคะ ที่จะเข้าใน Mid Season หรือว่ากลางซีซั่นนี้นะคะทุกคน ก่อนรับชมนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง warkyrie ด้วยนะ เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ของตัวแม่ตัวมัมค่ะ
และทางเราเนี่ยมี Discord Community Thailand นะคะ เดี๋ยวจะแปะใต้ description นะคะ ใครที่ต้องการติดตามข่าวสาร skin ต่างๆ นานาหรือหาเพื่อนเล่นหาเพื่อนพูดคุยนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะไว้ข้างล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมมาจอยกันนะคะทุกคน และเรามี Facebook Marvel Rivals Thailand Community ด้วย ยังไงก็อย่าลืมมาจอยมาติดตามข่าวสารต่างๆนะคะทุกคน
มาค่ะทุกคนก็คือตัวละครเนี่ยเป็นตัวละครตัวร้ายในหนังเรื่อง Avenger Age of Ultron นั่นเองนะคะทุกคนถ้าใครได้ดู Avenger ภาค สอง นั่นเองนะ เออชีเป็นตัวร้ายนะทุกคนแล้วมาเป็น support นะคะก็คือตื่นเต้นมากๆนะคะที่จะมีตัวละคร support ได้เข้าเกมนะคะทุกคนทุกคนมาดูกันที่ skill play เลยนะคะ การโจมตีคลิกซ้ายของอัลตอนนะคะ จะเป็นการปล่อยลำแสงเลเซอร์ออกไปจำนวน หก กระสุนเนาะในกระสุน หนึ่ง นัดเนี่ยใช้ประมาณ สอง วินาทีนะคะในการจีเนาะพอจีเสร็จ สอง วิกระสุนก็จะทำการเสียไป หนึ่ง กระสุนนั่นเองนะคะ ทุกคนจีได้แป๊บหนึ่งแล้วก็ปึ๊บแล้วก็หายไปนะคะ ทุกคนปึ๊บแล้วก็หายไปไม่ได้ต่อเนื่องนะคะ ไม่ได้ฉีดต่อเนื่องนั่นเองนะคะทุกคนก็ต่อเนื่องแหละ สอง วิประมาณนั้นนะคะอ่ะต่อมาคลิกขวานะคะ คลิกขวาทำอะไรได้ คลิกขวาก็คือจะเป็นการมอบเลือดพิเศษสีฟ้าให้กับเพื่อนร่วมทีมนะคะ ที่อยู่บริเวณใกล้เรานะ น่าจะประมาณสี่ไปประมาณ สิบ เมตรนะคะ สิบ เมตรเนี่ยในวงกว้างเนี่ยเพื่อนจะได้รับเลือดพิเศษนะคะ แล้วถ้ามี skill E อีกมี skill E เพื่อนแปะไว้ข้างหน้านะคะ แล้วใครที่อยู่ใกล้บริเวณ skill E หรือโดรน skill E เนี่ยแล้วคลิกขวาเนี่ยเพื่อนก็จะได้รับเลือดพิเศษมาด้วยเช่นกันนั่นเองค่ะ เชื่อมให้เพื่อนเนี่ยได้รับ skill คลิกขวาด้วยนั่นเองนะคะ ถ้าใครอยู่ใกล้โดรนสำหรับ skill E ของเพื่อนนะ คนนึกออกไหมใกล้โดรนอ่ะก็ได้รับคลิกขวาด้วยนะคะ ในระยะ สิบ เมตรนั่นเอง แล้วถ้าใครอยู่ใกล้อัลตอนก็จะได้คลิกขวาเช่นกันนั่นเองค่ะ skill Shift นะคะจะเป็นการมอบเลือดพิเศษ ห้าสิบ หน่วยนะคะสำหรับเลือดพิเศษ skill Shift ให้กับอัลตอนเนาะเป็นการพุ่งอิสระและพุ่งไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ เอาไว้ dash ถอยหลัง dash หลบอะไรประมาณนี้นะคะ เพื่อตัวเองหลบได้หลบหลีกได้นะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่าอัลตอนเนี่ยเป็นตัวบินอิสระเหมือนสตอร์มเหมือนทุกตัวละครที่ตัวบินอยู่แล้วนะคะ แต่ไม่ได้บินเร็วเนาะแต่พอมี skill Shift เนี่ยทำให้ชีเนี่ยคล่องแคล่วได้ไวมากยิ่งขึ้นนะคะส่วน skill E นะคะ อย่างที่บอกไป skill E เนี่ยจะเป็นการแปะโดรนไว้ที่เพื่อนคนใดคนหนึ่งเนาะ การที่แปะโดรนเนี่ยก็คือเหมือนอีกเกมหนึ่งเลยที่แปะฮิวไว้ที่ตัวใดตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็จะทำการฮิวเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะคะ ทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ส่วนคลิกซ้ายเนี่ยน่าจะไม่ฮิวเพื่อนหรือเปล่า เพราะว่ารู้สึกว่าใน preview เนี่ยโจมตีแต่ศัตรูอย่างเดียวนะคะ เป็นตัว damage ค่อนข้างที่จะเวอร์มากนะคะอืมมาในส่วนของ ulti นะคะ จะเป็นการแยกร่างออกไปนั่นเองนะคะ ทุกคนแยกร่างก็คือเรียกโดรนหรือสมุนเนี่ยมาช่วยกันนะคะ ในการสแปมยิงเลยนะคะ ทุกคนคล้ายๆกับโรกินะคะ ไม่ว่าจะ heal หรือจะโจมตีเนี่ย damage ค่อนข้างที่จะแรงมากนะคะ ก็คือ ห้า ตัวเนี่ยห้า damage เลยตุ้มตุ้มตุ้มคือ ulti ค่อนข้างที่จะแรงแล้วก็อยู่นานมากๆนะคะ ทุกคนแต่ ulti เนี่ยไม่ได้ save เพื่อนเท่าไหร่นะคะ ทุกคนก็คือ ulti มีระยะเวลาประมาณ แปด วินาทีนั่นเองนะคะ ก็คือยิง heal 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 หรือว่าจะยิงใส่ศัตรูก็ได้นะคะ เป็น ดี พี เอส เลยก็ได้นะคะทุกคนเออเพราะว่ามันได้ทั้ง heal ได้ทั้ง damage ด้วยนะคะ ทุกคนค่อนข้างที่จะแรงมากๆนะคะสำหรับ ulti แล้วก็ ulti นะคะยังกัน ซี ซี ด้วยนะคะ คือออตอนเนี่ยจะไม่โดน ซี ซี ในขณะที่ใช้ ultimate skill นั่นเองนะคะ แล้วบอกก่อนนะคะว่าออตอนเนี่ย team up กับ Iron Man นะคะ แต่ไม่รู้ว่าออตอนจะใช้ skill อะไรนะคะ ก็ต้องดูนะคะทุกคนเพราะว่าทาง preview เขาไม่ได้กดใช้ใช้ดูนะเออทุกคนก็ต้องรอติดตามนะคะ
A few moments later.
มาค่ะทุกคนเดี๋ยวมาดู gameplay เลยว่าจะเป็นยังไงอุ้ยตื่นเต้นมาก นี่จีจีจีอุ้ยจีแรงมาก ทุกคนเห็นป้าจีช็อตจีจืดตึมอุ้ยแรงมากนี่จับจริงป้าโอ้ยชิปหนีนี่วูบลีนอย่ามั่นอย่ามั่นอย่ามั่นกูจีนะคะกูจีนะคะกูได้เลือดพิเศษนี่ปล่อยโดรนให้ด็อกเตอร์นะคะ แล้วก็คลิกขวาได้เลือดพิเศษนี่ คือซ้ำฮิวคนเดียวหรอหรือยังไง แก อีดอกซ้ำฮิวคนเดียวป้าเออเออตัวบินตัวบินตัวบินเอออะช่วยกันนี่นะคะ เอาสิพลังตัวบินเวอร์ อีดอกจีแรงมากอ่ะเดี๋ยวมาดู ulti กันทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่นี่ฮิวแรงมากอู้แต่ ulti แรงมาก ยิงศัตรูแรงมากอีดอกคือเอาละค่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างกับการดู preview ตัวละครใหม่อย่างเอาตอนเอวหวานหุ่นยนต์เอวหวานเอวสับขนาดนี้ เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะพูดตามตรงคือเล่นยากแอบโดนสอยมีสิทธิ์โดนสอยง่ายนะคะ แล้วก็ด้วยความที่ฮิวเนี่ยไม่ได้ฮิวจ๋านะคะ เป็นตัวฮิวรองด้วยซ้ำนะ เพราะว่า skill E ไว้แปะฮิวนะคะ แล้วก็คลิกขวาเนี่ย ก็ให้เพื่อนต้องอยู่ใกล้กับเอาตอนอีกเอาตอนไปเล่นเดี่ยวก็ไม่ได้ หรือว่าแยกหนีหามุมเล่นก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่า skill คลิกขวาเนี่ยจำเป็นกับเอาตอนมากๆ ที่เพื่อนในระยะ สิบ เมตรเนี่ยต้องอยู่ใกล้แล้วก็ได้เลือดพิเศษด้วยนะคะ แล้วก็ ulti เนี่ยถ้าจะมาเลือกแต่ฮิวเนี่ยโอ้โห ก็ต้องฮิวนะคะทุกคน แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเอาตอนจะเอ่อได้เลือดเลือดมาเรื่อยๆ หรือเปล่าแบบ regen เลือดให้หรือเปล่าเวลา ulti ไม่แน่นะคะทุกคน ถ้าไม่ regen เลยก็ค่อนข้างที่จะยากนะคะ เอออยู่ข้างบนแล้วแบบทำ damage อยู่ข้างบนโดนสอยแป๊บเดียวก็แตกอย่างเงี้ยเออทุกคน แต่ก็เอาจริงๆนะก็กัน damage ด้วยน่าจะลด damage นะคะ ทุกคนน่าจะลด damage ของ ultimate skill นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับอัลตอน หวังว่าทุกคนน่าจะชอบคลิปนี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง warkyrie ด้วยนะ เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ของตัวแม่ตัวมัมเนาะแล้วคลิปหน้ากองทัพจะมาอธิบายสรุป mid season นะคะ ในกลางซีซั่นเนี่ย มีอะไรที่น่าสนใจมีอะไรที่โดน nerf โดน buff ด้วย ก็ต้องรอติดตามนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย จุ๊บ